สวัสดีครับวันนี้เรามาลองวาด กราฟจากรูปถ่ายเป็นรูปการ์ตูนนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือเดิมนะครับ เครื่องมือ B-spline Tool ครับ แล้วเราจะวาด ก่อนอื่นเราต้องล็อกตัวแบบไปก่อนนะครับ แล้วก็เราจะวาดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ เพราะว่า ส่วนที่เราวาดนี่มันจะทับ วาดทีหลังมันจะทับตัวแรกนะครับ แล้วเราก็กด เอามือค้างไว้ที่ V นะครับ แล้วก็ คลิกช่วงที่มันเป็น แนวแหลมนะครับ เราได้ส่วนปลายแล้วนะครับ แล้วก็วาดส่วนถัดมา อันนี้วาดทับไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวข้อเขาจะทับ แล้วเราก็มาวาดตรงส่วนนี้นะครับ เราปรับปรุงตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า มันจะต้องลักษณะว่ามันทับ โดนทับไปในส่วนนี้ ช่วงที่โค้งน้อยๆเราก็วาดทีๆนะครับ ผมดามไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะมาทับให้ทับส่วนของตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราดาบล้นขึ้นไป เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวนี้มาบังอยู่แล้ว ในส่วนของลำตัวเราก็วาด เราจะวาดลำตัวทีหลังนะครับเพราะลำตัวจะอยู่ด้านบนสุดนะครับ เราวาดแนวขาก่อนนะครับ ขาเราจะเริ่มวาดจากทาง ท้ายสุดนะครับ เราใช้วิธีกดแบบ กด V ค้างไว้เลยเพราะว่าแนวของตัว ขานี่จะตรงนะครับ เราอาจจะเพิ่มได้ซ่อมแซมทีหลังได้นะ ตัวขานี้แล้วก็ วาดตัวขาล่าง จะดูเป็นเหลี่ยมๆนะครับแต่เราก็มาแต่งเสริมได้ทีหลังนะครับ